กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียร บุญตันสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตกราบเรียนหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในรัฐบาลและ หน่วยงานอื่นนะครับ เรื่องที่ผมจะหารือในวันนี้เป็นเรื่องที่ดูเหมือนเล็กแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจ หน่วยงานต่างๆแล้วก็พี่น้องประชาชนเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่าหนุ่มพิการ นะใช้รถวีลแชร์ถูกรถกระบะ ชนจนถึงแก่ความตาย เขาเป็นคนหากินธรรมดาคนหนึ่งนะครับใช้รถวีลแชร์ ในการทำมาหากินค้าขาย แต่เนื่องจากว่าทางเท้าหรือฟุตบาทเนี่ย มันทั้งแคบและไม่มีทางลาด เขาจำต้องเข็นวีลแชร์ของเขาบนถนน จึงเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุที่น่าเศร้า เรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะ เป็นการนำเอาเรื่องเศร้ามาพูดเพื่อหาประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่ากำลังอยากจะเรียนหารือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านรับผิดชอบ นะฮะในเรื่องของผังเมือง ในเรื่องของถนนบางจำพวกนะครับแล้วก็ในเรื่องของทางเท้า ท่านประธานที่เคารพครับจะเห็นได้ว่าในหลายประเทศที่เขาเรียกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับชีวิตทุกชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เสียเปรียบผู้เปราะบาง นะฮะ ในที่นี้อยากจะยกตัวอย่าง ก็คือกรณีคนพิการผู้สูงอายุเด็กสตรีมีครรภ์ หรือคนที่เสียเปรียบทั้งมวลเลยล่ะครับ ส่วนใหญ่คนเหล่านี้ไม่มีรถหรูขี่ คนเหล่านี้มักจะใช้ชีวิตอยู่ตามข้างถนน นะฮะเขาอาจจะเดินไปจับจ่ายใช้สอยอาจจะทำมาหากินหรืออาจจะออกมารับลมเย็นอากาศ ที่สดชื่น นะครับเขาอาจจะดูเหมือนไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับสายตาของคนบางคน แต่ว่าชีวิตของเขาในฐานะที่เป็นประชาชนเป็นพลเมืองของประเทศของสังคมนั้น ก็ไม่ได้มีค่ายิ่ง น้อยไปกว่าทุกคน นะฮะที่นั่งรถหรู หน้าชื่นตาบานอยู่บนถนนที่นับวันยิ่งจะกว้างขึ้นทุกทีนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เรามีกฎกระทรวงที่ออกโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยนะครับเป็นกฎกระทรวงที่ควบคุมอาคาร นะครับแล้วก็ พูดถึงเรื่องของออกตามพรบควบคุมอาคารนะครับว่าด้วยเรื่องการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับ คนพิการและคนชราซึ่งล่าสุดก็ได้มีการแก้ไขแล้วก็ออกมาใหม่ในปี 2564 เป็นที่น่าเสียดายครับว่าขอบเขตของกฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ยมันครอบคลุมเฉพาะพื้นที่อาคารแล้วก็บริเวณโดยรอบ มันไม่ได้ครอบคลุมไปถึงท้องถนนมันไม่ได้ครอบคลุมไปถึงทางเท้า ซึ่งพี่น้องประชาชนในทุกระดับจะต้องใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับท่านประธานครับผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องช่วยกันพัฒนาทางเท้าเนี่ยให้เป็นทางเท้าสำหรับทุกคน ให้เป็นทางเท้าที่ปลอดภัยให้เป็นทางเท้าที่สะดวกให้เป็นทางเท้าที่เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ของทุกคนนะครับทางเท้านี่แหละครับจะเป็นตัวชี้วัด ที่หลายคนมองข้ามเป็นตัวชี้วัดการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นตัวชี้วัดของการสร้างความเท่าเทียมและเป็นธรรมทั่วหน้าขึ้นได้ในแผ่นดินนี้ ขอกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องครับได้ร่วมกันดำเนินการจัดการทำให้เกิดทางเท้าที่ได้มาตรฐานทางเท้าที่ปลอดภัยและสะดวกสำหรับทุกคนครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ